เกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันเสาร์ เราทำเวลาให้ดี ยางมีปัญหานะครับ แล้วก็เราซื้อยางมาเปลี่ยนใหม่นะครับหนึ่งชุด แล้วก็มีปัญหาอีกเรื่องยางนะครับ ก็ไม่พูดถึงสาเหตุที่ยางมีปัญหาแล้วกันนะ แต่ ทางผู้จัดก็น่ารักมาก ก็ support ยางมาให้เราอีกสี่เส้น เพื่อแข่งวันนี้นะครับ แล้วก็เกิดปัญหาของยางอีกเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้วิธีแก้ของเราก็คือเราเราใช้กลับหน้ายางเอานะครับ qualify ใช้ ด้านใน พอ qualify เสร็จเรากลับยางเอาในไว้นอก เอานอกที่สวยอยู่กลับมาใน เพื่อจะทำการแข่งขัน สิบเอ็ด รอบสนาม ในรุ่นของ Super Turbo ที เอช เอ นะครับ ก็ คิดว่า ถ้าจะเกิดปัญหาน่าจะเกิน ห้ารอบขึ้นไป พอเกิน ห้ารอบขึ้นไปยางจะมีเอฟเฟกต์ละ พอยางมีเอฟเฟกต์เนี่ยวิธีแก้ของเราก็คือ หนึ่ง รักษา รักษาความเร็วเอาไว้ แต่เอ่อไม่ไม่ไม่เค้นยางนะครับ แต่ถ้าเกิดนักแข่ง เอ่อวอบอกว่าไม่ไหว ก็อาจจะต้องตามเกมก็คือหยุดยุติการแข่งขัน เพราะว่าเรื่องของยางสำคัญที่สุด เพราะว่ารถทั้งคันมันสัมผัสพื้นถนนแค่ยางสี่เส้น เพราะฉะนั้นถ้ายางระเบิดในความเร็วช่วง สองร้อย เอ่อไม่คุ้มที่จะเอารถทั้งคันไปแลก เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น race สุดท้ายแล้ว นะครับ และคันนี้อยู่ในรุ่นของ Super Turbo ที เอช เอ Division สูงสุดนะครับ ก็เป็นรุ่นใหญ่สุด แล้วก็หน้าคะแนนสะสม น่าจะพอได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาติดตามกัน
สามสอง
อะไรเนี่ย ไอ้ชิบหายรายการจะถ่ายมึงก็เปิดพุง
อะไร
วันนี้อยู่วันแข่งขันวัน สนามที่ห้า วันแรกของการแข่งขันนะครับ เรา qualify หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เราอยู่อันดับ overall อันดับห้า qualify เป็นอันดับหนึ่งในรุ่นสุดยอดเลย วันนี้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีทีมงานถ่ายทำอยู่ด้านหลังด้วย จิมมี่ดูกำลังมา อันแน่ เป็นทีมมีเดียเขามาถ่ายทำกัน
หนังหนังหนังไทยหนังอ่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
รถคันนี้เมื่อ ที่ผ่านมาในวิ่งที่เนี่ยวิ่งเร็วที่สุดเท่าไหร่
ดีที่สุดเลยเหรอ
อ่า
หนึ่งนาทีห้าสิบสี่ดีที่สุดที่เคยดีที่สุดนะ
อ่า
นาทีห้าสิบสี่
แล้ววันนี้
แล้วก็ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
โอ้โห
ไหลลงมาเรื่อยๆใช่
ช้าลงเรื่อยๆ แต่ว่าอาทิตย์นี้
สนามสุดท้ายงานฉาย
อ่า
อืมงานฉายห้าสิบเอ็ดเลยเดี๋ยวจะวิ่งสี่แปดด้วย
โอ้ ครับ
เดี๋ยวจะวิ่งสี่แปดด้วยเพราะว่าเราเราเราเหนือเราโชว์เหนือ อันนี้ขิงเล่นๆนะ
อ่า
เราไม่ลิสู้
อ่า
ใช้คันนู้น เห็นไหม เวอร์ปั๊มอ่ะอีโวคันนั้นอ่ะข้างหน้าข้างหน้า
อ่า อ่า ดอกจันดอกจัน
เราไม่เคยคิดจะแซงเขาแต่วันนี้เราจะตรวจสอบสติกเกอร์หลังรถ
ครับ ครับ
ของเวอร์ปั๊มว่าเขาติดตรงไหม
ว่า อ่า
มีตรงไหนเอียงหรือเปล่าเราจะเข้าไปท้ายรถเขาแต่เราจะไม่แซง
อ๋อจะเข้าไปดูชิดๆครับ
เราจะเข้าไปท้ายรถเขา
ครับผม
ดีไหม
ขอให้เป็นอย่างนั้น
เป็นกำลังใจกันด้วยครับชาว YouTube เดี๋ยวพี่จิมมี่ถ่ายการแข่งขันคร่าวๆให้ดูกัน
ครับผม
ครับเดี๋ยวเข้า พิทเลยนะครับตอนนี้ ปิดครับ เอ่อเมียฝากความคิดถึงมาครับ
โอ้ยหมุนเลยอย่างเงี้ย <laughs>
เอ่อปิดครับ ตอนนี้ธงแดง เข้าพิษด้วยนะครับ box box box
โอ้โหโคตรเท่เลย
มาต่อกันในรุ่นของ Super Turbo Thailand ครับ ห้าอันดับ overall ครับ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่คุณเตชิตธนพรสังสุขครับจาก K Sport เค วัน Racing Team ครับ อันดับที่สองครับ คุณวิทวินสนธิรักครับจาก Leo Fresh เอ็ม เอส เอ็ม ครับ
อันดับที่สองคุณวิทวินค่ะ
มันไม่ตรงวะ
รถเป็นไรรู้ป่ะเราอะ
มันไม่ตรงวะเดี๋ยวก่อนนะเขย่าก่อน
มันเกี่ยวอะไรอะเขย่า
ทำไมก็อันนี้มันจอมันจอมันไม่ตรง อะไรนะว่าไง
รถเป็นไรรู้เปล่า
รถเหรอ heat ตอนแรก heat
แล้วไงต่อ
แล้วก็ตอนนี้เอ่อ เหมือนกับว่าเอ่อ มันมีเอ่อ
ดูหนามดีกว่าเดี๋ยวไปสนใจแม่งเลย อ่าทำเหมือนในหนัง อ่ายืนเท่ๆยืนเท่ แวนครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณแล้วคุณกดขึ้น ทำเหมือนในหนังเปิดมาเท่ไงใช่ใช่ใช่เท่นะเดี๋ยวผมเก็บเก็บเฟรมสวยๆแล้วพอผมเปิดปั๊บคุณก็เดินหล่อๆ
อ่า อ่า
มาดแอ๊กแอ๊กอ่ะ
อ่า
โอเคโอเค เปิดสิพ่อ อ๋อ แล้วก็พอมาจอดออกไฟเขียว
อืม
พอเขียวติดรถผ่านจุดสตาร์ทไปทำไมทีมงานถึงวิ่งข้ามไป
อ่าทุกทุกอย่างมันเป็นระบบ safety ของ เอฟ ไอ เอเพราะฉะนั้นเอ่อยังไม่ให้ใส่รองเท้าแตะเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเหตุอะไรมันจะได้วิ่งหนีได้
อ่า ถูกต้องตรวจสภาพมีอะไรบ้างจิมมี่
ตัวสภาพเขาก็จะดูมันมีกฎของแต่ละรายการ
อ่าอ่าอย่างชุดเนี้ยชุดนักแข่งเรา ชุดนักแข่งเราก็ต้องมีนี่ใช่ไหม
เอฟ ไอ เอ
นี่
แต่ความเย็นของร่างกายอันนั้นคือแค่แค่เหมือนของแถมแต่การที่ทำให้ร่างกายเย็นนั้นแล้วเนี่ยมันทำให้เลือดไม่ข้น
อ่า ทางบ้านถามมาใต้จอครับ
ว่าครับ
บอกทีมเอเลสอีกคันหนึ่งแล้วโรตารี่วางเครื่อง อีโว จริงเหรอไป
อ่าเกิดไม่ครับผม
เออรายการเราเรียว เน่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  ใส่แม่งใส่มิเตอร์โกงไฟด้วยว่ะ
นี่แล้ว
ว่าการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยแม่งไม่ผิดหรอก
<laughs> ทำไม
ไอ้เหี้ยขนาดรถยังยุ่งขนาดนี้เลยแต่ไฟฟ้าตามตลาดที่ยุ่งก็ไม่ต่างกันหรอกมึงดูดิ
<laughs> มันจะมีกฎนะของแต่ละรายการเหมือนกันว่าหนึ่งจุดต้องเข้าห้องเครื่อง
อืม
อีกสองจุดต้องเข้าในห้องในห้องเอ่อเข้าคนขับห้องโดยสาร
คนขับ เอาโดยสาร